นี่ก็จะเป็นสไลม์ที่เราได้จาก part one นะคะ ก็เราใช้ความพยายามมากนะคะ เราจำได้กันใช่ไหมคะที่เราทำน้ำยาไป เราใส่สามช้อนแล้วเราก็ใส่จนเกือบหมดนะคะ เหลือเท่านี้ แล้วก็ใส่ baby ถ้าใครอยากเล่นแล้วให้มันไม่ติดมือแบบนี้ค่ะ ให้มันไม่ติดแบบนี้ใช่ไหม ก็เอาไปเอาอันหยิบตัวสไลม์ขึ้นมาตอนที่มันยังแบบพอเป็นรูปร่างแล้วมันยังติดอยู่นะคะ ก็เอาขึ้นมาแล้วก็เอามือหยิบกำน้ำยาทำสไลม์มาเยอะๆ ก็เอามาคลุกๆให้เข้ากัน แล้วพอมันเข้ากันเสร็จแล้วมันยังติดมืออยู่เหมือนเรานะคะ ก็เอา baby oil ราดลงไปเยอะๆนิดนึง แล้วก็เอาราดมือก็ถูให้ทั่วมือค่ะ มันก็จะไม่ติด ที่มีเสียงนะ มันเสียดายมากเลย มันติดกับทิชชู่ไปแล้วอะยืดแล้วก็รีดบางนะคะ ลืมบอกอย่างนึงนะ ควรหากระปุกที่มีฝาปิดไว้เก็บเขาด้วยนะคะ ยืดจริงๆนะคะเนี่ย ยังไม่สุดนะคะเนี่ย นี่นะ เขารีดบางมากเลยอะ แบบสูตรนี้ก็ดีนะ สำหรับใครที่อยากทำหรือก็เมนด้วยนะ แล้วก็ติดตามแล้วก็ไลค์ให้เราด้วยนะคะ ยีอยู่ไม่ดียังไงก็บอกกันด้วยนะคะ ค่ะ ก็มีอะไรแล้วจะมาสอนใหม่นะคะ ก็จะมีคลิปลงเรื่อยๆนะคะ ฟินมากค่ะเสียงจิ้มเขา สูตร สูตรที่เราคิดเองนะเมื่อวานนี้นะคะ ที่เราจะ part one part two อะไรนะเมื่อวานนี้นะคะ ก็จะไม่ติดเสื้อผ้า แต่มันจิ้มไม่ฟินไม่มีเสียงอะไร ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ